ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่การสุ่ม Lucky Spin ของการ collab กันระหว่าง PUBG Mobile กับ Sonic the Hedgehog นั่นเองนะครับผมเป็นการ collab กันที่ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่อลังการ และที่สำคัญครับมาพร้อมกับ buddy ครับที่ออกแบบมาได้คล้ายกับตัว Sonic แทบจะหนึ่งต่อหนึ่งเลยนั่นเองครับดูความน่าเล่นโอ้โหสวยมากและที่สำคัญครับจะมีร่างอัปเกรดที่เป็นร่างเรียกว่า Ultimate Super Sonic ครับที่เป็นชุดนะแปลว่าเราจะต้องมีโซนิกร่างเมื่อกี้ก่อนแล้วก็ชุดเนี่ยเอามาใส่กับโซนิกนะครับผมดูสิดูโอ้โห สวยมากและที่สำคัญครับยังมี skin ของบักกี้ครับซึ่งเป็นบักกี้ที่ไม่เหมือนบักกี้ทั่วไปเลยครับเป็นบักกี้ที่โอ้โห เล็ก พิเศษและเหมือนจะยิงล้อได้ยากด้วยครับสวยครับดีไซน์แตกต่างกันเลยมี skin อื่นๆนะ skin เรือ skin กระทะอันนี้ไม่ได้สนใจเท่าไหร่นะครับวันนี้นะครับเราเล็งกันไว้นะครับด้วยงบ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย ยู ซี ครับเพื่อที่เราจะมาเอาสัตว์เลี้ยงทั้งสองตัวนั่นเองรวมถึง skin บักกี้ด้วยนะและเราวันนี้ครับอย่างที่บอกไปสุ่มมาหมื่นหนึ่งนะครับเราจะสุ่มกันแค่หนึ่งร้อยห้าสิบกล่องเท่านั้นนะครับไม่ดันไปต่อนะจบที่หนึ่งร้อยห้าสิบได้อะไรเอานั้นถ้าไม่ได้แลกนะครับนั่นคือกำหนดการของเรานะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มสุ่มกันเลยแต่ก่อนจะไปเริ่มสุ่มนะครับฝากทุกคนกดไลค์กันก่อนแล้วก็กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญครับอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าทุกคนรู้สึกยังไงกับการสุ่มหลังจากนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยเหมือนเดิมนะครับทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะครับและที่สำคัญถ้าเกิดอยากจะเติม ยู ซี นะครับ ก็สามารถไปเติมกันได้ที่
นึกถึงร้านเติมเกมต้องวิสาเกมถูกกว่าคุณเติมเองต้องวิสาเกมมีทั้งเว็บเพจไลน์ไปเลยอ่ะนะมันตอบโคตรไว ไม่ว่าคุณจะเติม PUBG Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant ก็ได้ไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรก็เติมที่วิสาเกมเติมเร็วตอบไวเติมถูกกว่าใครเติมเงินง่ายๆที่วิสาเกม
กับการสุ่มนะครับสิบกล่องจะอยู่ที่สามร้อยหกสิบ ยู ซี นั่นเองนะครับผม พร้อมกันแล้วครับ ไป คือที่ลิงไว้เนี่ยไม่น่าใช่ skin ชุด แต่อุ้ย อุ้ย ชิ้นแรกก็โผล่แล้วครับทุกคนนี่ครับผมสปีดโบ๊ททีมโซนิกครับก็เป็นการ collab กันครับถือว่าใช้ได้เลยครับได้มาอย่างแรกในสิบกล่องแรกนะไปกันต่อครับกล่องที่ ยี่สิบครับกับอีกสามร้อยหกสิบนะ let's go หนึ่งร้อยห้าสิบกล่องนี่กี่บาทวะสิบ ร้อยกล่องก็ประมาณ สามพันหกร้อย ป่ะ สามพันหกร้อย อีกห้าสิบกล่องก็ประมาณ ห้าพัน กว่าเอง ห้าพัน กว่า ยู ซี ห้าพันแปดร้อย ห้าพันหกร้อย ยู ซี ก็ได้ครับ แต่ว่า เหรียญน่ะมันออกแค่หนึ่งนะ ใครที่จะแลกอ่ะ อาจจะต้องสุ่มเยอะหน่อยเพราะว่าเหรียญออกน้อยเออหาวเลยวะเนี่ยเหรียญมันออกน้อยครับเหรียญออกแค่หนึ่ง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 เลยสังเกตดูครับไม่มีเบิ้ลนะน้อยมาก เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะสะสมเหรียญก็เนี่ย แอบเกลืออยู่เหมือนกันนะครับ รอบที่สองครับยี่สิบกล่อง เกลือมากนะครับเกลือมากๆต่อไปครับกล่องที่สามสิบครับ ไป แต่ถ้าใจจริงอ่ะถ้ามันดวงดีจริงๆก็อยากได้ตัวสัตว์เลี้ยงเลยนะเพราะมันแลกตั้งแปดร้อยนะ เออ มันอุ้ยมาอีกแล้วทุกคนมาแล้วครับชิ้นที่สองครับโซนิกแพน นะครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่ให้ดูในหน้าล็อบบี้แป๊บหนึ่งนะครับเป็นกระทะทรงนูนนะเห็นปะ ปกติเนี่ยกระทะมันจะแบนนะครับแต่ว่ากระทะของโซนิกจะนูนขึ้นมาครับทุกคนดูเห็นไหมครับสังเกตดูตรงปกติเนี่ยมันไม่มีนะกระทะทรงนูนอ่ะอาจจะมีลวดลายเพิ่มขึ้นมาครับแต่ว่าทรงนูนขึ้นมาเนี่ยน่าจะเป็นโซนิกใบแรกนะครับที่มีนะครับสวยครับไปกันต่อครับผมทุกคนกล่องที่สี่สิบแล้วนั่นเองครับผม
Okay.
ไป โบะเปลี่ยนไหมนี่ไงเปลี่ยนเป็นเหรียญให้สิบเหรียญโอ้เอาเรื่องนะครับเนี่ยไปกันต่อครับกล่องที่ห้าสิบครับ ไป ห้าสิบกล่องแล้วนะครับมีแค่กระทะกับเรือแล้วก็เชือกกระเป๋าแบบซ้ำนะครับเอาจริงก็สามอย่างนะตอนนี้ ขอเป็นอย่างที่สี่ได้ปะล่ะ อย่างที่สี่ก็อย่างเช่นเอ่อ skin ปืนนะ skin ปืนนะ skin ปืนไม่ใช่ skin ปืน up ใช่ไหมน่าจะเป็น skin ปืนที่มีการ collab กันเฉยๆไม่มี kill feed ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับเป็นแค่ skin ปืนธรรมดาทั่วไป แต่ได้มาก็ดี นะครับได้มาก็ดีเฮ้ย What ได้เลยเหรอ เฮ้ยสวยนะน่ะแล้ว skin buggy มันเหมือนจะมีความสามารถพิเศษด้วยปะมันจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวลองดูสิครับ buggy ปกติ buggy ไม่อันนี้ก็โกงอยู่แล้วนะความสวยอ่ะไอ้ buggy ธรรมดานะครับจะมีความสูงของล้อขึ้นมาแต่ถ้าเกิดเป็น buggy ของโซนิกจะมีความต่ำเหมือนรถยนต์ครับเอาจริงมันแอบดูโกงเหมือนกันนะแต่เรื่อง hitbox ไม่รู้นะครับว่ามันจะช่วยอะไรไหมเดี๋ยวจะไปพิสูจน์ให้ดูแล้วกันนะไปลุยกันต่อครับ
Okay.
ดวงกำลังมานะทุกคนไปกันกล่องที่หกสิบกันต่อเลยดีกว่านะครับผม let's go ดวงกำลังมา มีอะไรแล้วกระทะโอ้ที่ห้อยกระเป๋ามาอีกแล้ว เราได้ที่ห้อยกระเป๋าสองอย่างแล้วนะครับเจ้าสีเหลืองกับเจ้าสีฟ้านะครับสองตัวแล้วนะครับเหลืออะไรเหลือ skin ปืน skin ชุด skin สัตว์เลี้ยงอะเหลือพวกของยากๆแล้วกันนะครับ เหลือของยากๆแล้วกันนะ ไปเลยเพื่อน โอ้ เฮ้ยหาวหาวหาวเอาลุ้นลุ้นลุ้นเรียบร้อยนะครับนี่ไงได้มาอีกหนึ่งชิ้นครับเป็นที่ห้อยกระเป๋าระดับโซนิกนะเป็นเครื่องประดับโซนิกนั่นเองครับเอาละครับตอนนี้เรามาแถวเนี้ยหมดแล้วนะ ฝั่งนี้หมดแล้วครับเรือกระทะเหลือฝั่งนี้ครับเหลือฝั่งซ้ายที่เราต้องตามเก็บนะครับไปกันต่อครับกล่องที่ เจ็ดสิบครับ ไป เรียบร้อยครับกล่องที่เจ็ดสิบ เกลือครับทุกคนไปกันต่อครับ กล่องที่แปดสิบครับ ไปเออ เออ my god เกลือไปกันต่อครับกล่องที่เก้าสิบครับไม่ไหวว่ะไม่ไหวจริงๆครับไม่ไหวเลยจริงๆครับวันนี้ไปกันต่อครับ กล่องที่หนึ่งร้อยครับ ไปเฮ้ย ไอ้บ้าเหรียญสิบเหรียญต่อไปครับ หนึ่งร้อยสิบกล่องนะครับ เรียบร้อยครับหนึ่งร้อยสิบกล่อง เหมือนเดิมเลยฮะไปครับกล่องที่หนึ่งร้อยยี่สิบครับ My God ร้อยยี่สิบแล้วจากหมื่นหนึ่งเหลืออยู่หกพันแล้ว กล่องที่หนึ่งร้อยสามสิบครับเฮ้ยมันดีมาตั้งแต่แรกเลยนะเว้ยมันดีมา skin ออกไปรถออกเรือออกกระทะออก มันดีมาตลอดอย่าให้มันแผ่วช่วงปลายใช่ปะ พี่ฝนสวัสดีค่ะสวัสดีคุณพี่แพรสวัสดีครับอยากเจออีกแล้วพี่แพรคิดถึงจังเลยครับมาเล่นเกมด้วยกันนะว่างๆ เฮ้ย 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 นึกว่าจะไม่ออกซะแล้ว skin ปืน ได้มาหนึ่ง สวยครับโซนิกเวกเตอร์นะแต่อย่างที่บอกครับมันไม่ใช่ skin ปืนที่ เป็น collab แบบอลังการนะครับมันเป็นแค่ collab ไม่ได้มีเอฟเฟกต์การยิงปิ้วเป้าปิ้วเป้าอะไรไม่ได้มี kill feed อะไรนะครับแต่แค่มันเป็น skin ปืนของโซนิกนั่นเองนะครับไปกันต่อครับกล่องที่หนึ่งร้อยสี่สิบครับโอเค โอเค นะครับผมเราก็เปลี่ยนเหรียญอีกสิบเหรียญนะครับตอนนี้โอ้โห โหดูหน้าจอที่อยู่ตรงหน้าทุกคนดิครับ ไม่มีอะไรเลยอะเอาล่ะนะครับต่อไปครั้งสุดท้ายนะครับครั้งสุดท้ายแล้วนะครับเราจะสุ่มแค่หนึ่งร้อยห้าสิบกล่องนะครับอย่างที่บอกถ้าครั้งนี้ไม่ได้ก็ไม่เอาอะไรแล้วนะครับไม่เอาแล้วนะครับเอาแค่นี้นะครับทุกคนไปกันต่อครับกับกล่องที่ หนึ่งร้อยห้าสิบครับ ไป โอเค ชิ้นหนึ่งสีแดงชิ้นหนึ่งหมวกหัว ตัวละครอะไรก็ได้ จะได้คุ้ม ขอร้อง ขอร้อง ลุ้น ลุ้นน่ะ โอ้ เดี๋ยวเราจะมารับของกันก่อนนะครับยี่สิบนะครับได้เป็นเศษชิ้นส่วนนะครับแล้วก็ตัวสี่สิบกล่องนะครับได้เป็นตัวท้ายนะครับเอาไว้เก็บปืนแล้วก็เจ็ดสิบกล่องนะครับได้เป็นที่ห้อยกระเป๋านะแล้วก็ตามด้วยครับนี่เลยอีกหนึ่งร้อยกล่องครับได้เป็นร่มชูชีพนะของโซนิกนั่นเองครับที่เอาไว้ใส่ตอนโดดร่มนะแล้วก็สุดท้ายครับได้เป็นเอ่อมาเชเต้นะครับหรือว่าอาวุธระยะประชิดนั่นเองนะครับก็จะเป็นอ่าอย่างนี้นะครับถือของ <laughs> What the fuck <laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะแลกกันเลยแล้วกันนะผมคงไม่แลกชุดนะผมบอกทุกคนก่อนนะผมน่าจะไม่แลกชุดมาเป็นของตัวเองเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมใส่เนี่ยอาจจะใส่แค่ใน stream ด้วยซ้ำคงไม่ได้เอามาใส่ในชีวิตจริงแบบเป็นชุดหลักแน่นอนนะเพราะฉะนั้นแต่สิ่งผมจะแลกนะครับคือนี่เลยครับชุดบัดดี้กับบัดดี้โซนิกนะครับเราจะต้องแลกสีฟ้ามาก่อนนะครับแล้วค่อยมาแลกสีทองเพราะว่าถ้าเกิดเป็นร่างซูเปอร์มันเป็นแค่ skin ไม่ใช่ร่างต้นเราต้องเอาร่างต้นมาเพื่อใส่ skin นะครับเพราะฉะนั้นเราจะแลกสีฟ้ากันก่อนนะครับแปดร้อยเหรียญครับกับการรับน้องมาไว้ในครอบครองนะครับจัดไปมาแล้วครับบัดดี้โซนิกนะแล้วก็อีกตัวนึงครับเป็นร่างซูเปอร์โซนิกนะจะไปแปดร้อยครับนี่เท่โคตรเลยว่ะเท่โคตรเลยว่ะขออนุญาตไปใส่ให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับคู่หูของโซนิกนะอุ้ยตัวเล็กเดี๋ยวไอ้หนูไอ้หนูตัวเล็กมากเลยทำไมหนูตัวแค่นั้นน่ะลูกมันขยายได้ไหมมันขยายขึ้นไม่ได้หรอหนูสักหัวเข่ากำลังดีนะเราก็ใส่เครื่องแต่งกายครับไหนดูสิเออนี่ดูดีขึ้นมาหน่อยเว้ยเอาล่ะนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เราได้มาทั้งหมดนะครับมี skin รถ skin ค้อนนะครับ skin ตัว skin ตัวนี้แลกเอาไม่นับแล้วกันนะครับแต่ได้มาฝั่งสีม่วงๆได้มาหมดเลย skin ปืนได้หมดเลยแต่ skin แดงเราไม่ได้เลยนะครับแล้วก็แลกมานั่นเองนะจบไปที่ประมาณสองร้อยกล่องนะครับก็จริงๆไม่เรียกจบหรอกเรียกว่าแลกเอาดีกว่านะครับเราตั้งเป้าไว้ประมาณนั้นนะครับจากเหรียญ สามพัน กว่าเหรียญนะครับหลังจากหมดกิจกรรมนี้ไปผมเหลืออยู่ สองพันหกร้อย นะครับแปลว่าเราค่อนข้างใช้เหรียญเกินงบไปนิดนึงนะครับเหรียญตรงนี้นะครับไม่มีหมดอายุนะผมจะเก็บไว้ในกิจกรรมอื่นนะครับและอย่างที่บอกไปผมไม่ได้เอาชุดฟ้าแล้วก็ไม่ได้เอาชุดเหลืองนะครับเพราะว่าผมไม่น่าจะได้ชอบมันเวลาใส่อะใช่อืมและนี่ครับก็คือทั้งหมดนะครับของการสุ่ม skin โซนิกนะครับจากกิจกรรม Sonic the Hedgehog X PUBG Mobile นั่นเองใครมีความคิดเห็นยังไงชอบชุดนี้ไหมชอบสัตว์เลี้ยงไหมคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้เลยส่วนตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดอยากเติม ยู ซี นะครับก็สามารถไปเติมได้ที่ Wizzard Gaming เลยนะครับขอแนะนำเลยนั่นเองนะครับผมตอนนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับทุกท่านโชคดีจ้า